ບໍ່ ສາດບໍ່ໄດ້ປູບໍ່? ສາດປູ ເຮັດເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະວ່າຜູ້ຂີ່ມານຳກໍບໍ່ໄດ້ມີເຊືອກບໍ່? ມີເຊືອກຍັງວ່າມັດຝາທ້າຍມັນຂຶ້ນມາອີກ.
ເອົາເລີຍຈານ ເອົາຕົວນີ້ ເອົາກະສອບມາປົກປ່ອງມັນ.
ເຮັດໄດ້.
ອັນນີ້ພວກໝໍພວກຫຍັງອັນນີ້.
ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ ກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທອີກເທື່ອໜຶ່ງ ມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງຢູທູບຂອງບ່າວວຽງໄຊ ໄຈເກີນຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ V2 ອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເດີມ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງອັນແມ່ຈອນເນາະ ທາງຊຸມລຸງ ຫຼືວ່າທາງນ້ອງໆເພິ່ນເກັບເຄື່ອງ ຕຽມໂຕຊິເມືອເຮືອນ ຫຼືວ່າເມືອບ້ານເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍມາເບິ່ງມາຊົມກັນພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໂດຍ ມັນເກັບເຄື່ອງເນາະລຸງເນາະ. ສະບາຍດີເດີລຸງເດີ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງ ຕຽມເຄື່ອງຕຽມຂອງ ເທື່ອວ່າຕຸສິດມາບັດພໍດີເກັບຂຶ້ນເລີຍ ພໍດີນັດກັບຕຸສິດວ່າຮອບຊ່ວງບ່າຍ ອັນນີ້ມັນກໍທ່ຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຕົວນີ້ກໍເທໄດ້ສູງເຕີບ.
ອໍ ນີ້ບໍ່ ກໍຊິແໜ້ນແດ່ບັດນີ້ເນາະ. ມັນອັນນັ້ນ ແຄ່ນີ້ແຫຼະ ມັນກໍຊິກັນ ເພາະວ່າ
ປະເລີຍ ຖ້າວ່າມັນແຫ້ງແລ້ວກໍຈະແກະອອກ ຈັ່ງດຶງອອກ.
ປະໄວ້ເລີຍໂລດແຫຼະ.
ແກະໄດ້ບໍ່?
ໄດ້
ໄດ້ນະ ມັນບໍ່ຍາກດອກ ແກະຫາກ ແຕ່ປະໄວ້ແບບນີ້ກໍຄັກຢູ່ ຄັກຢູ່ ປະໄວ້ແບບນີ້ກໍງາມ.
ປະໄວ້ເບິດນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍເຊັດປູນອອກ.
ເຊັດປູນ ປູນມັນກ້ຽງເນາະ.
ໂດຍ
ມັນແຫ້ງເຮົາກໍເຊັດອອກ.
ເຊັດປູນອອກບໍ່ຍາກ.
ຍາກດອກ.
ຫາເກັບອຸປະກອນ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງເກັບ ຈຶ່ງບໍ່ຫຼົງລືມ. ມັນຫຼາຍອັນເດ້ ສົມມຸດວ່າເຮົາຍ້າຍຖິ່ນຖານນີ້ ໄປໄຮ່ໄປນາຄືກັນ. ໄປມື້ນີ້ບັດຍັງບໍ່ເບິດສາມເທື່ອ ໃຫ້ໝົດ ຍ້າຍນາ ຍ້າຍໄປລຳບ່ອນອື່ນຫັ້ນນະ.
ມັກລືມນະ.
ຍ້າຍພຸ້ນຍ້າຍພີ້.
ເອົາແຕ່ໝໍ້ ຖ້ວຍບ່ວງ ຖ້ວຍກັບບ່ວງປະ ເອົາແຕ່ໝໍ້ ໝໍ້ລະຢາ ເພາະວ່າບ່ວງເອົາຢູ່ເຮືອນກໍໄດ້.
ອໍ
ແລ້ວເອົາຄົນຕີເຜົາ
ໝົດແລ້ວ ອັນໂຕເຮົາຊື້ໃຫ້ຊຸມເຈົ້ານະ ເອົາເມືອເລີຍໂລດກໍໄດ້.
ໂດຍ ແລ້ວ
ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເອົາແຕ່ໝໍ້ ບ່ວງ ໝໍ້ມັນປົນກັນແລ້ວ ມັນບໍ່ຢາກເລື່ອງ. ປາໄປເພິ່ນເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາແຕ່ໝໍ້ ໝໍ້ໂຕ ໝໍ້ຄ້າງ ເປັນໝໍ້ແກງ.
ໂດຍ.
ໝໍ້ໜຶ້ງ.
ໂດຍ.
ຫວດກະປະ <laughs> ຫວດກໍມັນເກົ່າແລ້ວ ປະມານ
ໂດຍ.
ເຕົາກະປະ.
สิเฮ็ดกินบ่ใช่จูไผ
สิดังนึ่งข้าวกินตอนเที่ยง
อ๋อกินข้าวเที่ยงก่อนเนาะ
ยันปัดอยาก
โดยข้าวเที่ยงแล้วจึงเดินทางกลับพี่น้องอุปกรณ์พวกเครื่องมือเครื่องหยังนี่ออกมาเบิดแล้ว
มาแล้วคือสิหมดแล้ว กวดครบแล้ว
โดย
หลายเติบเนาะใส่รถจักรพอแห้ง
โอ้ยบ่ได้ รถจักรอันนั่นเครื่องของบัดเสื้อผ้าบาดนี้เนาะเครื่องของน้องๆผู้เพิ่นเมื่อก่อนเอาเมื่อนำได้หรอวะ
ยังเสื้อผ้ากับผ้าห่มผมบ่ทันได้เก็บหมด
โดย มันตัวไรมันนั่นก็ นะ บัดผ้าตัวนี้ผ้าไผใช่ตัวนี้น่ะ อ๋อ อ๋อผ้าของเจ้าน่ะล่ามเล็กบ่
หากันบ่เห็นยา
อ๋อ
มันหาดอก
ยัน
หาบ่ได้จังหา
หาบ่เห็น
เจ้าคู่เจ้ายิ้มโอ้
เพราะว่า นะ เราจังให้แม่ก้อนแม่จอนมากวดทำความสะอาดนะเก็บไว้เด้อพวกลวดพวกหยังแม่จอนมันใช้บ่เบิด เก็บไว้ตั้งเทื่อต่อไปว่าได้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่
ภาษาเด้
นั่นคือกับเวลาฟันหันฟันนี่อยู่ทาง ได้จัง เก็บกวด
อันนี้เลยเหลือแต่โลกเดียวแล้วนั่นจับไปเลย
ไปแทง
โฮมการเกียรติว่าจะได้รบเลย
ชื่อโลด
พอได้ก็ได้พอได้ก็ได้ประกาศเทียเดียวสิ่งโลด
เดี๋ยวก็ปล่อยมันทิ้ง
จักเข่าจุกจุกอยู่เข่านี่นะ
ท่อนใส่กัน
เอ้าเข่าใหม่กับเข่าเก่านี่กะ
ให้เข้าใหม่ตอนนี้เข้าใหม่ เจ้ามึงด้วย
ท่อนจำนั่นก็ท่อนใส่กัน
เขาก็เอา
นี่เข่าใหม่ตรงนี้
เอาเข้าใหม่ เขาเจ้าเอา ตัวนี้เข้าใหม่เนาะ
เออนั่นแหละ
โอ้ได้มาอาทิตย์หนึ่งเลย
เครื่องนั่งด้านเพิ่น มานี่เนาะพี่น้องกับกระบะปูน ว่าปูนสองอัน เป็นหันเป็นนี่
เขาบ่เหี้ยเลย เบื่อได้ไม่รู้เลยไม่รู้
เฮ้ย
เขาไม่เขา
เด็กตะบอกตะปูใช้อันนี้นะเด็กตะปูอันนี้นะที่ว่า
เดี๋ยวกระปู
ให้เจ้าไว้เมื่อนั้นนะ
หากระหล่าเด้กล่าไว้ บ่ล่ะ
มียังอ่ะมีอันนั้นเขาปัดกวดแนวใดอันมันเป็นฝุ่นเป็นเพื่อยทุ่งดอกทุ่งยาง เป็นน็อตเป็นยังนะเป็นน็อตเป็นนั่นนั่นอันนี้
นี่ตะปูตอกแขนมุ่งเลย
ฮะ
ครับตอกสองดอกเลย
อ๋อ เดี๋ยวบัดมือนั่นแหละจังตอก
บัดมือขึ้นเรือน
โดยบัดมือขึ้นเรือนจังตอก <laughs> ตะปูคนกี่พี่น้องเอาแม่จอนเก็บไว้บัดถามหาน่ะ ให้ฮู้ได้ว่าอยู่ไสน่ะเด้อ หาบัดมือขึ้นเฮือนน่ะ
ฮ้อนแท้
ใส่ถุงยาง
โอ้ยบ่ฮ้อนเลยกู
ใส่ถุงยางไว้บัด
ใส่กันนี่
มาได้ว่าบัดถามเลยอยู่ใช้อยู่ใช้เราบ่จักเด้ฮอนมือมัน
ถามหาบ่เห็น
ถามหาบ่เห็นบ่จักได้บ่
โอ้ย
เฮ้ยคือน้องหลาวไอ้ใส่ถุงพายไว้รถตลอดรถว่ะ
แล้วบัดบ่จักได้เนาะ
แล้วน้องหลาวมาบอกให้ใส่ถุงพายตลอดรถว่ะ ก็เป็นความน้องหลาวเอาอยู่ไหน มันหนักมันหนักพายไปมาออกจกที่
เลย
จกออกว่าโอ้ยเว้นแล้ว กูบอกขับนะบอกแม่เนาะ ใส่ถุงพายไปตลอดรถว่ะ คือด้านละวงกันเต้นกัน
จะบอกเป็นอะไรนะ
คือด้านละวงเต้นกูดังแก๊กอยู่
ใช่ทาชีเต็มเบิดหน้าจะหัวเด้ หัวน้ำตาคนหลอกทาหนาวทาชีมาน้ำบัดเลยเลือกพี่ว่าจะขมนี่
ไม่ออกอยู่ที่ไฟ
มันต้องจับสองงานมันจังซี่นะ
มันใหญ่เนาะ
แม่ มันใหญ่ ต้องจับสองงาน
อ๋อตก ตัวใหญ่เลย
มันใหญ่ดูใหญ่
ต้องใส่แห้ง
ต้องใส่แห้งที่ว่า
ไม่มันจะล้ำอยู่จะแพ้นอยู่
เนาะ
เห็นประตูหน่อยเมื่อไงประตูหน่อย
ตัวน้อยง่าย นี่ต้องใส่แห้งสมมติว่าจะไปยื้อที่นี่บ่ได้ยื้อที่ถ้าสมมตินั้น
ขึ้นโต๊ะนี่แหละ
ต้องแบบว่ายับโต๊ะออกมาหน่อยนึงให้มันซิดพุ่นเนาะกล้าว่าให้คนเข้าไปได้นะ มันจังสี เขาปิดเปิดเนี่ย
บ่ใครก็ได้ทำได้
สำหรับว่านั่นก็สมมุติว่าเฮาก็บ่อยากใช้มันนั่นก็ได้
มันจะเป็นต้องไข่หรอกใส่เองงามแบบเอง
ไม่ว่า
ใครได้บ่ได้ให้กินเนาะ
นอกจากว่าเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยมันเย็นมันยังนะ แบบไขเอาอากาศให้มันโล่งมันยัง มันก็สิง่าย
ครับได้เฮ็ดเลยกันเฮ็ดเนาะเฮ็ดโต๊ะ
แม่น
อยู่แต่อยู่พอกิน
เออ
มันก็บ่โพงอีก
เดี๋ยวแต่ปลั๊กไฟต้นห้องนั่นน่ะเดี๋ยว ตอนบ่แม่นตอนแรงก็แม่นอันนั่นเพิ่นสิมาแปลงให้ มันบ่นั่น แรงเพิ่นมาแปลงนะให้เพิ่นใช้เบเกอร์ตัวน้ำเอาเบเกอร์ตัวน้ำมาใส่ มันอยากตาย
เออ
เก็บเครื่องเก็บของ พี่น้องเลย ต้องรอรถตู้ซิดมาก่อน กินข้าวพุ่นแหละกินข้าวเที่ยงพุ่นแหละจังสิได้ นั่นพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ได้กะ นะ รอรถตู้ซิดมา ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง เงียบแล้วเติบอยู่ดอกบัดทางสร้างเมื่อนี่ เย็นจะบ่อยล่ะ
ขากล่องนักเลยขากล่องตรงขาตรงขา
<laughs>
วัดขากล่องตรงถือนะ
ใช้รถแหละ ใช้รถใหญ่แหละมือ เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวครับคุณแหละ รอรถมาแล้วจากนั้นตอนนี้ก็รถ สิโทรประสานเพิ่นอีกเทื่อนึง โอเคพี่น้องเอ้ยทางน้องๆเพิ่นมาขนเอาเครื่อง พอดีทาง ตู้ชิดเพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ น้องมาขนเอาเครื่องผมป๊อ คิดว่าเสียงรถมาแต่ทางใด <laughs> โอ้ โห เปลี่ยนเป็นรถไทยบัดนี้เด้อลุง
โดย ตะกี้ว่า ขอผิดพลาดนิดนึง
อ๋อ
ตะกี้ว่าน้ำตุชิดเนาะ
โดย
ขอโทษหลายๆว่า ตุชิดว่าข้าเวียกเพิ่นว่าข้าเวียกแหละ
เราก็เลยเอารถวีโก้เข้ามา
ไถ รถวีโก้ในเฮือนเอง ในเฮือนน้องของน้องดำ
<laughs> ไม่ยากดอก
โดย
มันก็ยังเว้นอยู่เนาะ
คอยาว โดยคอยไปคอยมาบ่เป็นหยัง
โดย พอดี
ไปบอกเขา
แม่บอกน้องๆ
น้องๆที่มันกินข้าวก่อนบ่ลืมเพิ่น
โดย
กลับเลย
<coughs> เก็บเครื่องเก็บหยังอุปกรณ์ ที่ทางเงิน เพิ่นสิเก็บเครื่องเก็บหยังได้ออกมาพี่น้องเอ้ย เครื่องเก็บหยังออกมา เมื่อ
โทรไปคือบ่ฮับ
ครับจะได้เน็ตไม่มีขับรถอยู่
โอ้น้องดาวกลับลงมาทางนี้อีกบ่สบายดีเด้อ <laughs> เลย
ว้าดอก พี่ด่าพี่ตาเลยชู
เนาะ
เป็นตาญาติเลยนี่
เห็ดคือโจรแท้เนาะ
มันแดดมันแดดยานดำมาจอนมันแดด
มันแดดบ่
โอ้ขี่รถไถเนาะ
คือบ่ใช้ทัน
มันไกล
ไปยังทันเมื่อ
โทรเมื่อพากันมาเนาะบ่นี่
ไปเก็บเครื่อง ทำไมกันบอก
คือบ่เอาอันเครื่องตัวนั้นเครื่องตัวนั้นลงก่อน เอาล่างล้านผู้ขึ้นก่อน
โจรลักลั่น
สบายดีลุงแก้ว
โอ้สบายดี โอ้รถกระบะคอยาวของลุงจ้อยมาเลย
โอ้เบิ่งแม่พอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เจ้าของรถนะ
เจ้าของรถเพิ่นไปหาปั่นข้าว
โอ้
ยืมรถขึ้นมา
ว่าอยู่ว่าเอารถนั้น ทอแต่งของน้องดำวะ
รถน้องดำ
ยืมรถน้องดำมา
เอาดังด้านขึ้นก่อนเนาะ
ดังด้านขึ้นก่อน
ด้านขึ้นก่อน
จ้าขึ้นหับถึงมั้ยจ้า
เอาใส่ล้มบอใส่แบบนี้ใส่เข้า
บ่ขางบ่ล้มต้องใส่เลย
เอาใส่หมดเก่าเคยเอาใส่อะไร
บ่เอียงข้างเนาะ
แต่เก่าใช่เบิดอยู่บ่แต่เก่า อ๋อ
ข้างนี่เราเอาเชือกมัน ใส่นะ นี่มานี่ เอายับเป็นมา
เอ็นอีกเนี่ย
เอียงข้างเอาเจ้าเลยนะ
สามสุดซื่อเนาะตอนเอาสุดไหนให้เป๊กหกสุดเอาเมื่อตรงแงว
หกชุด ใช่รถไทยนี่บ่
โดย
อ๋อ
หกสุดเอาเมื่อคันเดียว
มันเด้อคอยเด้อ
อันนี้สามสุด
ดูดมือดูตีนตำกัน
ฮ้อน
ผู้ใดยังอยู่คนใด
ยังอยู่พุ่นก็มี ชุดหนึ่ง อยู่ในเก็บออกมาแล้วบ่ตัวอยู่ใน ออกมาแล้วเนาะ
ไอ้จานมือนำแล้วจาน
ใช้ดอกเพิ่นหลายคนอยู่ นั่งกับเพิ่นก็สิชุ่มเก่าเพิ่นมานี่แหละเนาะ <laughs> เป็นอะไรน้องดาวสิมีหมู่เลยฮะ ดีใจบ่ อ๋อ มีหมู่มาอยู่นำแล้วบาดนี่ ดีใจแล้วบาด เอาทีละอันปันกัน ช่วยกันเก็บ
คนไม่ตกก็มีน้ำเนาะ
<laughs> ช่วยกันเก็บเครื่อง เตรียมสิกลับ บ้าน
เอาไปได้
ปกติบ่ค่ำนะจำนี่น้องละฮอดพุ่นบ่
ประมาณ5 โมงเลย
5 โมง
5 โมงพอดีแดดอ่อน ค่อยเมื่อค่อยไปค่อยมา นั่งคนพี่น้อง
แนมเบิ่งอยู่ ตำรวจก็แนมเบิ่งอยู่
เป็นน้องรถไถรถไถ
รถไถบ่เป็นหยัง
เพิ่นก็เที่ยวอยู่นะรถไถแต่
บ้านค่อยนั้นมันนั่นความเช่สิดอก
ยันมีเนี่ยแหละ
อุปกรณ์อยู่ทางในพี่น้องไงตอนแรกคิดว่าตู้ชิดวันนี้เพิ่นมาเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นไปขน ไปส่งเขา ทางเฮาก็ บ่มีรถก็แบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีเฮ็ดแนวใดซะเนาะลุง หาเก็บเงินก่อน เก็บเงินได้รถได้รางก่อน
เลย
จังค่อยว่ากัน
นั่นเนาะ รางคอยเก็บคอยออม ถึงเลข6ตัวเลยนะ
ได้ไวเนาะว่าสิถึกเลขเท่าใดก็บ่ถึกจักเทื่อเนาะ
บ่ได้ซื้อซ้ำก่อนนี่ก็ได้ ลืมซื้อ
ทำถึกเลขแนวมันได้ไวอยู่ดอก
ว่าน้องตัวใส่ว่าคอยถึงเลข6ตัวก่อน คอยซื้อให้คนละคัน
พอได้
เริ่มบ่ซื้อเลย
ถ้าเอารถบ่ได้ซ้ำเนาะ
เราก็ต้องใช้เอาอ่ะ บ่ถึกลงไปใช้กัน เสียไป60,000เลย
กระบะปูนได้ใส่น้ำลังบ่
แล้วก็ปูนใส่หลังเอาเครื่องเขาก่อน
อ๋อ จัดแจงหรือว่าสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องนะเพิ่นเก็บเครื่องเมื่อพี่น้องเอ้ย เก็บเครื่อง
คนแรกขี่รถไถเนาะ ขี่ไถบ่เฮิงเนาะ
มายังแม่จอนเจ้าสิเมื่อนำเพิ่นบ่
บ่
ฮะ
บ่ได้
เฮ็ดตายที่ให้นั่นแท้นี่
บ่เร็วมันแดด
เต็มตาบ่
มันเหลือบตาดิ
กำลังเก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเอ้ย เอาเครื่องตัวนั้นลงก่อน
เอาเข้าก่อนรถอะไรอ่ะ
มันเป็นฟองให้กันมาหา
บ่สาดบ่ได้ปูบ่สาดปู เก็บ เบิ่งหั้นแหล้วว่าผู้ขี่มานำก็บ่ได้มีเสือกบ่มีเสือกยังว่ามัดผ้าถ่ายมันขึ้นมาอีก
เอาจานเอาตัวนี้เอากระสอบมาปกป่องมัน
แต่ว่านี่ก็ชอบอัดปองมัน
เออ เฮ็ดใจ
อันนี้พวกหมอพวกยังอันนี้
บ่ได้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเจ้าอยู่บ่มื้อนี้น้องดา
มาเห็ดอยู่
อ๋อ พอดีเจ้าเลยลงมาคนเครื่องซอยหมู่เนาะ
โดยหมู่ ก็หาว่าลงมาเป็นผู้แน่เลยมา
อ๋อโดย เก็บเครื่องเก็บของแล้วอ้ายมีเรื่องจมน้ำอยู่
ท้ายมันคือสิบ่ได้ปิดดอก เอาเข้าในนี่เด้ไหลลง
เบิ่งเด้ออันพวกแนวมันตกแนวนั่น
แม่น
เนาะมัดผ้าไทยขึ้นเด้
มัดผ้าท้ายขึ้นเนาะ คือบ่เอากระบะมันนี่ยัดเข้าไปแล้วเฮาวางแค่กระบะชงสิคักแท้ ฮะ แม่น เอามันมีสองอันกระบะฮะ
เอากระบักไปก่อน
เอากระบะชอดเข้าใน
โตใส่โตอยู่ดุมหันอันนึงอยู่อันเทิงหันอันนึง เอาเครื่องเข้าไปในกระบะนี้ กระบะสอดเข้าพื้น ตัวหนึ่งกับใจตัวเทิง
ไทยเนาะ
แม่น
เครื่องมันยังบ่ตก
เริ่มสูตรเก่าแหละ
<laughs> เออเอาพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวติดตามเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเก็บเครื่องเก็บของอยู่ น้องๆขนเครื่องเมื่อ เพราะว่า มันบ่มีรถเนาะบ่มีรถ แล้วก็ บ่ได้ นั่นเพราะว่าเพิ่นตุชิตเราได้นัด ทางอันลุงแก้วเพราะว่าบ่เวียงถามอยู่เรื่องรถเนาะแต่เพิ่นว่านัดกับตุชิตแล้วบัดนี้ทางตุชิตพอเพิ่นเอารถไป ซื้อข้าวไปส่งข้าวก็เลย นั่นลุงเลยให้น้องๆลาวน้อง หลายคนเนาะพี่น้องมาคนช่วยแล้วก็สิได้กลับมื้อนี้เพิ่นว่า โอเคคลิปนี้ก็ทำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ